แถวแถวไหนมีอะไรก็เอาตรงนั้น นะก็คืออย่างแถวพี่ไม้เนี่ยจะมีโรงงานมันสำปะหลังเราก็ไปซื้อขี้มันมา มีโรงงานน้ำตาลเราก็ไปซื้อเค้กอ้อยมา แล้วก็มาผสมกับขี้วัวหมักไว้นะครับเวลาเตรียมดินเนี่ยเราก็จะเน้นใส่อินทรีย์วัตถุอย่างของผมเนี่ยผมใส่หลุมละโลนึง นะครับแล้วก็มีการพรวนดินกบลงไป นะฮะแต่เทคนิคพิเศษของผมก็คือเน้นการตัดเฉียงแล้วปลูกเอียง การตัดเฉียงเนี่ยมันจะมีเนื้อที่ออกรากมากกว่า
ไอ้ที่เอียงมันคว่ำลงเหรอ
ครับเอาหน้าคว่ำลงเนาะอย่างเงี้ยต้นหนึ่งเนี่ยกับสามต้นเลย นะ งั้นเวลาออกรากมันจะออกได้เยอะกว่า
ต้องใช้ท่อนมันสดสดกี่วันครับ
ก็คือจริงๆแล้วควรตัดแล้วไม่เกินสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
นะครับแต่ถ้าเราตัดแล้วยังไม่ปลูกต้องเอามาไว้ในที่ร่มก่อนอย่าไปปล่อยตากแดดอยู่ในลานไม่เอาเพราะมันจะสูญเสียน้ำก็สูญเสียความงอก นะครับแต่ของผมนี่ก็คือเน้นเกี่ยวกับเรื่องการจุ่มยาเร่งรากด้วยจะทำให้รากออกดี และอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องปลูกต้นฤดูฝน นะก็คือรอให้ฝนตกสักสองครั้งสามครั้งก่อนแล้วค่อยปลูกแต่
ไม่มีสาย พี อี ลงในร่องใช่
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ว่าเป็นสาย
อันนั้นก็คือ อันนี้คือเป็นร่องเก่าเขาฮะอ่าเป็นร่องเก่านะท่อนี้ไม่ได้ใช้แล้วฮะเนี่ยถ้าสายอยู่นี่ไอ้ต้นอยู่นี่คงไม่ถึงอะนะ นะฮะงั้นเราจะไม่ได้ใช้ฮะแต่เราขอเน้นว่าช่วงที่ปลูกเนี่ยต้องเป็นต้นฤดูฝน นะฮะก็คือหลังจากฝนตกแล้วพอเราปลูกลงไปเนี่ยรากมันแตกออกมาเนี่ยมันมีปุ๋ยกินมีความชื้นรากมันก็เดินต่อได้ แต่ถ้าเราไปปลูกต้นปีอย่างข้างหน้านะนะปลูกเดือนมกราเพราะมันแตกมาถึงดินมันแห้งรากมันก็ไปไม่ได้
นี่ไร่หนึ่งประมาณกี่ตันครับ
ไร่หนึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยสิบห้าโลตอนอายุสี่เดือน อันต้นนี้ถ้าปลูกครบปีเนี่ยต้นนี้ก็ประมาณเกือบห้าสิบโล แล้วไร่หนึ่งพันกว่าต้น
พันกว่าต้น
<laughs> อันในเรื่องที่จะทำสิบกว่าตันยี่สิบตันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากมันทำได้จริงๆแต่ขอให้เราเตรียมดินให้ดี นะแล้วก็มีการจุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วปลูกต้นฤดูฝน น้ำยาเร่งรากบางคนบอกหาซื้อยากเอาน้ำขี้หมูก็ได้ เอาขี้หมูน้ำขี้หมูมาละลายน้ำแล้วจุ่มไว้สักสิบนาทีแล้วก็ไปปลูกก็ได้ นะครับส่วนในยาฆ่าเพลี้ยเนี่ยถ้าเราจะป้องกันเนี่ยเราก็เอาน้ำยาล้างจานก็ได้ แช่ไว้สักสิบนาทีเพลี้ยมันก็ตายนะครับก็สามารถปลูกได้เหมือนกัน
ตัดเฉียงดีกว่าตัดตรง
หาตัดเฉียงต้องปลูกเอียงแล้วต้องคว่ำหน้าลงนะ อย่างเงี้ยแล้วมันจะออกรากดีกว่าเห็นไหม เนื้อที่ออกรากมันจะเยอะรากก็คือหัว นะอย่างข้างหน้านะรูปข้างหน้านั่นน่ะ มีเกือบสี่สิบหัวฮะต้นหนึ่งน่ะ
ขึ้นอยู่กับพันธุ์ด้วยป่ะ
ไม่จริงฮะพันธุ์ไหนก็ได้ฮะ
พันธุ์ไหนก็ได้
ฮะอย่างตอนที่ผมได้ต้นมันมานะก็ต้นในแบบมันไม่เต็มใจโตข้างขวามือนั่นนะฮะต้นเท่านิ้วก้อยแต่ผมปลูกได้สี่เดือนต้นมันเท่าแขน นะพันธุ์อะไรก็ได้ฮะขอให้เราเน้นเทคนิคการปลูกให้ดี นะแล้วก็ทำได้จริงฮะก็อย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเราก็ทำเองแล้วก็หาวัสดุที่ในท้องถิ่นที่มีและราคาถูก เน้นประโยชน์สูงและประหยัดสุดนะครับแล้วทำได้จริงๆฮะไม่ต้องมีดวงไม่ต้องมีวาสนาแล้วฮะทุกคนทำได้ นะแล้วไม่ต้องไปซื้ออะไรมาฉีดเยอะเลอะเทอะไม่เอานะไอ้ปูเขียวปูเหลืองอะไรนี่ไม่ต้องใส่ อ่าเน้นเรื่องดินให้ดีแล้วเขาปลูกต้นฝน
หน้าแล้งไม่ต้องใส่น้ำ
อ่าไม่ต้องใส่ฮะเพราะว่าพอฝนตก สามสี่ เดือนเนี่ยมันโตพอแล้ว พอเข้าแล้งช่วงนั้นมันก็จะสร้างหัวแล้วก็สร้างแป้งแล้ว นะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหา นะแต่ทุกวันนี้เราไปปลูกต้น ช่วงแล้งเนาะหรืออย่างตะกี้มาคนหนึ่งเนี่ยผมกำลังจะปลูก งั้นถ้าผมกำลังจะปลูกนี่อย่าปลูกเลยครับหาอย่างอื่นปลูกเถอะปลูกมันไม่ได้เพราะฝนมันหมดแล้ว
มันจะแรงนะครับ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นเราออกรากมาเสร็จแล้วดินแห้งเนี่ยรากมันจะไปยังไง ใช่ไหมแล้วอีกกี่เดือนฝนถึงจะตก แล้วถึงตอนนั้นตกมาข้างหน้านี่มันแห้งหมดแล้วมันออกไม่ได้แล้ว งั้นขอให้ปลูกต้นฤดูฝนแล้วเตรียมดินให้ดี
ไอ้ต้นที่มันสวยๆต้นที่สูงๆแล้วแต่หัวไม่มีนี่มันเกิดจาก
ได้ครับมันได้รับได้รับไนโตรเจนเกินไป นะฮะอาจจะเพราะใส่ขี้วัวอย่างเดียวในขี้วัวมันจะมีไนโตรเจนเยอะ นะฮะมันเขาเรียกว่ามันขึ้นต้นหรืองามใบ นะครับ งั้นเราต้องดูด้วยก็คือผมพอปลูกไปเดือนกว่าเนี่ยผมจะถากหญ้าเขาเรียกทำรุ่นเนาะ แล้วเราจะดูว่าเออถ้ามันงามเกินเราก็จะใส่ปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายลงไปหักมันเพื่อไม่ให้มันงามเกินแต่ถ้ามันไม่งามเราก็จะใส่ปุ๋ยที่มีตัวหน้าหน่อยเพื่อไปเร่งให้มันโตหน่อย นั้นเราต้องรู้จังหวะ ยี่สิบห้าเซนครับ ครับ นะเทคนิคไม่ได้ยากเลยขอให้เราเตรียมดินให้ดีแล้วปลูกในช่วงมีน้ำ
คือถ้าใช้ปุ๋ยเคมีสูตรอะไรที่เหมาะกับมันสำปะหลัง
นะฮะ มันจริงๆเนี่ยช่วงโตมันต้องการไนโตรเจนแต่ถ้าช่วงที่สร้างหัวเนี่ยมันจะต้องการฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม อันช่วงแรกเนี่ยเราก็เราก็เน้นพยายามให้มันแตกรากดีก็โดยการจุ่มน้ำยาเร่งราก แล้วพอโตมาเนี่ยแล้วเราก็มีการใส่ปุ๋ยที่มีตัวกลางตัวท้ายฮะตัวกลางมันจะไปช่วยทำให้รากเยอะครับ แล้วตัวท้ายมันจะไปช่วยขยายราก นะแต่ตัวหน้าก็คือไปเร่งสร้างต้นให้สังเคราะห์แสงได้เยอะครับ อันถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ย มันก็โตดี อันมันผมเนี่ยพออายุปีหนึ่งเนี่ยสูงเท่ากับยางพาราห้าเมตรเลยฮะ อ่าสูงเท่ากับอายุคาเลยฮะ นะนั่นนะฮะ
พืชทุกอย่างมันก็ต้องศึกษาตรงนี้แหละ
ใช่ฮะครับต้องเรียนรู้ฮะใช่ครับ
ว่ามันต้องการ มันต้องการนะต้องการไอ้ไอ้ตัวหน้าเท่าไหร่
อ่าใช่ฮะใช่
ตัวไนโตรเจนมากน้อยแค่ไหน
อ่าเหมือนยางพาราก็เหมือนกันฮะใช่ครับนะเราก็ต้องศึกษานะ
ครับเหมือนกันครับ
ถ้าน้ำถ้ายางพาราไปเน้นใส่ปุ๋ยตัวกลางเยอะมันก็จะออกดอก
ครับ
นั่นนะแล้วเราต้องเรียนรู้เนาะ <laughs> เราเราใส่ปุ๋ยตัวกลางเยอะไม่ได้นะ
ไม่ได้ออกดอกติดลูกแล้วมันจะไม่ออกยางมันจะไม่ออก
ครับนะครับ อ่ายางมันจะไม่ออกครับใช่ครับ
ก็จะพยายามใส่ให้มันทิ้งดอกทิ้งผลหมดเลยให้มันออกยอด
นั่นนะฮะใช่ครับใช่เราต้องเรียนรู้มันฮะไม่ใช่อะไรก็ได้ซื้อมาใส่ไปเรื่อยอย่างนี้ไม่ได้ฮะ นั่นเกษตรต้องเป็นศาสตร์ฮะศาสตร์แปลว่าความรู้นะครับ
แต่เดี๋ยวนี้ชาวสวนยางทำจน จนสำเร็จ สำเร็จแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นตอนนี้หาเม็ดยางไปเพาะที่จะปลูกเพาะขยายพันธุ์ยางขายหาไม่ได้ต้องซื้อจากอีสานอ่ะ
แล้วพ่อมองอนาคตของยางว่ายังไง
อนาคตของยางที่ผมยังเป็นห่วงอยู่นะเพราะมันเยอะเกินนะ
อ่า
มันไม่ใช่แต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะสามสิบประเทศที่ปลูกยางแล้วเร่งกันทั้งทั้งสามสิบประเทศนั่นแหละ
ฮะ แล้ว แล้วผมถามพ่อนิดนึงว่าพ่อคิดว่ามีอะไรที่ปลูกเยอะแล้วแพงมีไหมครับ
โอ้ไม่มีไม่มี
นะฮะ
แล้วไอ้เวลาอะไรที่แพงห้ามใครก็ไม่อยู่มันก็ปลูกอ่ะ
ฮะ นั่นนะฮะ
นี่พอเวลาปลูกเยอะแล้วพอเวลาผลผลิตมันออกมาพร้อมๆกันเยอะๆแล้วใครจะซื้อให้แพงอ่ะ
แล้วจะทำยังไงอ่าแล้วจะทำยังไงฮะตอนนั้น
ก็ถ้าใครไม่ศึกษาใครไม่วางแผนตัวเองก็ต้องรับกรรมไปแหละ <laughs> ต้องรับกรรม
<laughs> ต้องรับกรรมเนาะ
และตอนนี้บอกใครไม่เชื่อครับผมมาบอกคนอีสานว่าระวังนะยางจะถูกเขาหาว่าผมมากันท่าผมจะรวยคนเดียวเขาจะรวยบ้างไม่ได้
ครับ พวกเดียวกันเลยฮะ เพราะผมเนี่ยสโลแกนของผมก็คืออะไรแพงอย่าปลูก
อืม
อะไรถูกปลูกอย่างนั้นฮะ นะอ่าฮะเราเราจะไม่ทำไร่ที่เขียนด้วยลอลิง
ครับ
เราจะทำสวนกับเขา นะฮะ
แต่เขาชอบไล่ตามนั่นแหละ
อ่าเขาชอบทำไร่ที่เขียนด้วยลอลิงอ่ะงั้นยางพาราเนี่ย พ่อว่าปีหกสามปีหกศูนย์เนี่ยมันจะเป็นยังไง ในเมื่อสามสิบประเทศปลูกกันเต็มหมดเนี่ย
ไม่ถึงหกศูนย์แล้วครับ
โอ้โหพ่อว่าไม่ถึงหกศูนย์ด้วยซ้ำ
ตอน <laughs> ผมว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะเริ่มออกมาบ้างแล้วนะ
ใช่ใช่ฮะ
แต่มันยังไม่เต็มที่เท่านั้นเอง
แล้วผมมองยิ่งกว่านั้นนะพ่อว่าประเทศที่ซื้อยางคือจีน
จีน
นั้นจีนไปปลูกในพม่าลาวเขมรเวียดนามซึ่งเป็นลูกน้องเขาเต็มหมด
ปลูกหมดแล้วครับปลูกหมดแล้ว
และอนาคต
ในประเทศตัวเองปลูกจนไม่มีที่ปลูกและตั้งแต่ปีสี่แปดไปปลูกในเวียดนาม
ฮะ ครับ
เช่าที่ในเวียดนามปีสี่เก้ามาเช่าที่ในประเทศลาวปีห้าศูนย์นี่ไปเช่าของพม่าปีห้าหนึ่งนี่ไปปลูกในกัมพูชา
ครับ อืม ฮะ แล้วอนาคตเขาจะซื้อเราไหมครับ
ถ้าเขามีของเขาพอใจเขาจะไม่ซื้อเราเลยเขาต้องไม่ซื้อเราไอ้ที่ไอ้ที่เราเคยขายเขาอยู่ตลอดเวลาเขาจะเราจะเอาไปไหนถามใครยังไม่มีใครบอกได้เลยนะคนที่ไปสนับสนุนให้ให้ปลูกยางนะเขายัง
นั่นแหละแล้วเราจะขายใครอ่ะ อ่าเราเห็นรัฐบาลส่งเสริมให้ปลูกยางจะหายจนนะครับพ่อ
อ๋อรัฐบาลก็บอกว่าไอ้ไอ้คนที่เขาปลูกยางที่กรีดได้อยู่แล้วมันหายจนแต่ไอ้คนที่ปลูกใหม่ตรงนี้ไม่แน่ <laughs> มันจะจนหนักขึ้นกว่าเดิม
<laughs> แล้วปัญหาคือยางไม่มีลูกให้กินแล้วต่อไปจะทำยังไงฮะ
ไอ้ยางไม่มีลูกให้กินน่ะเพราะมันกินลูกยางแทนข้าวไม่ได้
นั่นน่ะสิ
<laughs> ครับ
นะฮะงั้นปัญหาอนาคตเนี่ย ถึงตอนนั้นใครจะมาแก้ปัญหานี้เพราะว่า
มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับที่ผ่านมานะ ชาวบ้านพอเห็นอะไร แพงก็ปลูกพอถูกก็โค่น
นั่นนะฮะใช่
นั่นแหละครับ <laughs> อย่างนั้นแหละ ยังเป็นอยู่อย่างนั้นครับ
แล้วถ้าเรายังคิดอย่างนี้มันก็ยังต้องอยู่ในวัฏจักรอย่างนี้ใช่ไหมพ่อว่า
และเราไม่รู้จะบอกอย่างไรเขาให้เขาคิดอย่างนี้ได้อะ เขาก็ยังคิดอย่างนี้ถ้าพอเราไปบอกว่าน่าจะเป็นอย่างไรครับ
เราต้องกระตุ้นนะต้องช่วยกันกระตุ้นพ่อ
ผมก็พยายามไปที่ไหนก็ตามผมจะบอกอยู่ตลอดเวลาว่าต้องระวังตัวไว้มั่งนะประเดี๋ยวมันจะมีปัญหาปัญหาที่เราเป็นผู้ตัดสินใจเองนะที่ไปเรียกร้องให้คนอื่นมาแก้ปัญหาให้เราไม่มีใครแก้ได้หรอก
ครับ พ่อต้องถามเขาเรื่อยๆฮะว่าอะไรที่ปลูกเยอะแล้วแพงมันไม่มีมีอยู่อย่างเดียวคือต้นทุนธกส <laughs> ที่ปลูกเยอะแล้วดอกเยอะด้วยแล้วก็ยังแพง <laughs> บางทีดอกจนต้นตายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างอื่นไม่มีฮะที่ปลูกเยอะแล้วแพง
ผมก็ทำนายล่วงหน้าไปไว้เยอะๆอย่างนี้แหละ
อ่า <laughs>
แล้วใคร เชื่อก็ได้ใครไม่เชื่อก็แล้วไปมีคน ฝ่ายส่งเสริมสนับสนุนที่ให้ปลูกผมบอกว่าถ้าผมพูดอย่างนี้แล้วเขาทำงานยากขึ้น ผมก็บอกว่าไอ้เวลาคุณจะไปแก้ปัญหาเนี่ยมันยากกว่านี้นะ
โอ้โหยากกว่าหลายเท่าครับใช่ยากกว่าหลายเท่า
<laughs> ยากกว่านี้นะ ครับ
อ่า แล้วผมถามจากหลายๆคนเนี่ยหลายๆคนบอกโอ้ยปัญหามันยังอีกไกล
อืม
มันจริงๆมันไม่ไกลแล้วนะพ่อว่า
มันไม่ไกลไอ้ที่ไกลนั่นแหละที่ลำบากเพราะเราลงทุนมาแล้วตั้งเจ็ดแปดปีนะถึงจะรู้ว่ามันมีปัญหาแล้ว
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะ
มันเสียเวลาไปเยอะแล้ว
ครับ แล้วจะมาเริ่มต้นใหม่อีกแล้วมันจะมันชีวิตมันจะมีให้เริ่มต้นสักกี่ครั้ง นะครับ <laughs> เนี่ยฮะปัญหานะแล้วพอผมเคยไปถามนักวิชาการหลายๆคนนักวิชาการก็บอกโอ้ยมันไม่มีทางถูกความต้องการมันสูง
เอาไอ้ความต้องการสูงอ่ะมันต้องการเวลามันเจริญก้าวหน้ามันรุ่งเรืองถ้าทั่วโลกมันเจริญก้าวหน้าหมดไม่มีใครมีปัญหาอะไรยางอาจจะใช้เพิ่มขึ้นก็ได้แต่เราจะไปเชื่อได้ยังไงอ่ะว่ามันจะจะสมบูรณ์ได้ตลอดอ่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยผลผลิตณขณะนี้เนี่ยมันที่ปลูกเพิ่มเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นสิบเท่านะพ่อว่าไหม
ผมว่ามันมันเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไอการใช้ที่เพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
น่ะนั่นน่ะแล้ว <laughs> ส่วนที่เหลือจะขายใคร
<laughs> ขายใคร
นั่นนะฮะ
ยังไม่มีคำตอบครับเขาเร่งแต่เรื่องให้ปลูกเพราะคนอยากปลูก
ไอ้ไอ้ที่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่พ่อหมายถึงประเทศไทยใช่ไหม
ผมหมายถึงทั้งหมดนั่นแหละที่เขาเร่งปลูกกันมันจะเพิ่ม
อ่าเพราะว่า
ครั้งละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
เพราะที่รู้ข่าวมาเนี่ยในพม่าในในอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียก็ปลูกกันเต็มเลยนั่นแหละ
อินโดนีเซียปลูกมากกว่าไทยสองเท่าเลยนะตอนนี้สองเท่าเลยครับและต่อไปไม่ใช่ไทยเป็นผู้ผลิตยางอันดับหนึ่งนะอินโดนีเซียจะเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่ง
นั่นนะฮะนั่นนะ นั่นนะสิ อ่า
เพราะตอนนี้รู้ข่าวว่าประเทศอินโดนีเซียพื้นที่ปลูกยางก็ประมาณสามสิบล้านไร่
ครับ
ของเราอ่ะสิบหกล้านไร่ตอนนี้
นั่นนะ มันมันยิ่งน่าเป็นห่วงเนาะ แล้วอะไรรู้ไหมฮะข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าประเทศจีนเนี่ยตัดต่อพันธุกรรมที่สามารถปลูกในเขตหนาวได้แล้ว นะฮะ
ก็ไม่รู้ไอ้เรื่องตรงนั้นผมก็ยังไม่รู้แต่ไอ้เรื่องที่เขาไล่ปลูกในประเทศเพื่อนบ้านนี่เยอะมาก
อัน เยอะมากครับผมก็ไปมาแล้วถ้าเขามีพันยางที่มีน้ำยางมากกว่าเราสองเท่าแล้วปลูกในเขตหนาวได้ <laughs> ไม่อยากพูดถึงอนาคต
แล้วไอ้พวกที่ใช้อย่างพวกที่พวกยุโรปที่เขาต้องการใช้ยางตรงนี้เขา พบว่ายางธรรมชาติราคามันสูงเกินเขาก็ไปค้นหาสิ่งทดแทน
อ่าใช่เป็นยางสังเคราะห์
อ่ายางสังเคราะห์ไอ้ที่เขาจะพัฒนายางสังเคราะห์ขึ้นมานอกจากยางสังเคราะห์แล้วไอ้ยางอะไรไอ้ ไอ้พืชทะเลทรายอ่ะที่มันมียางเขาก็เอามาทดลองใช้แล้วนะเขาพัฒนาขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ ครับใช่ ครับ
ไอ้ตัวตะบองเพชรที่มียางในทะเลทรายอ่ะ
อ่าฮะ ยังมีพวกต้นอาคาเซียอะไรต่างๆฮะที่มันมียางครับนั่นนะ อันนี้ก็คือความเห็นที่ตรงกันเพราะว่าผมคุยกันหลายคนหลายคนไม่เชื่อว่าอนาคตยางเนี่ยจะมีปัญหา นะฮะ
เขาไม่เชื่อครับผมพูดเขาก็ไม่เชื่อเขายังหาว่าผมไปกันท่าจะรวยคนเดียวเขาจะรวยบ้างไม่ได้
นานเนาะ แล้วถึงตอนนั้นเราจะรู้ว่าเราไม่ใช่ว่าเราจะไม่ให้เขารวยแต่ถ้าเขาปัญหาคือเขาจะจนนั่นเอง
ครับ
นะเพราะว่าเขาทำไร่แล้วมันไล่ไม่ทัน นะฮะ อืม
และรู้ตอนที่มันมันแก้ไม่ได้แล้ว
มันสายไปแล้ว
ครับสายไปแล้ว
มันสายไปแล้วนะฮะ
ถึงจะรู้
อันก็ฝากด้วยนะสำหรับพี่น้องถ้าเกิดบังเอิญได้ยินได้ฟังหรือได้ดูรายการที่ผมคุยกับพ่อประยงนะครับ
ครับ
ก็ฝากให้คิดดูเนาะว่าอะไรที่ปลูกกันเยอะๆแล้วแพงมันไม่มีจริงๆพ่อยืนยันอีกคนเนาะว่าไม่มีนะงั้นท่านต้องคิดให้ดีนะถ้าท่านคิดจะทำไร่ตามเขาเนี่ยมันทันไหม
ไม่มีครับไม่มีจริงๆ ครับ
นะเพราะเขาล่วงหน้าเราไปเยอะแล้วเนาะนะท่านท่านจะไล่ทันไหมท่านต้องคิดดูให้ดีนะครับแล้วถ้ายังไม่แน่ใจอีกลองคิดอีกรอบนึงว่าอะไรปลูกเยอะแล้วแพงมีไหมตั้งแต่ท่านจำความได้ นะถ้ามีแล้วช่วยบอกผมทีเถอะว่ามันมีจริงๆนะงั้นผมยืนยันพ่อก็ยืนยันนะว่าไม่มี
ไม่มีครับไม่มีในชีวิตผมยังไม่เคยเห็น
นะครับ <laughs> นะครับ
ว่า อะไรที่ปลูกพร้อมกันเยอะๆแล้วราคาจะดีไม่มีสักอย่าง
อ่าอ่า
ไอ้ยางที่ราคาดีตอนนี้ก็ดีสำหรับพวกที่เคยปลูกมาก่อนตอนที่ยางถูกน
ครับ ใช่ใช่
แต่พวกที่ปลูกตอนกำลังแพงตรงนี้ผมไม่เชื่อว่าเวลาจะตรงนี้ได้กรีดขึ้นมาแล้วจะได้ราคานี้
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> เนาะอันนี้ก็ฝากให้สำหรับท่านที่ได้ยินได้เสียงฟังเสียงนี้ลองเอาไปคิดทบทวนดูเนาะหรือถ้าใครที่คิดจะปลูกเนี่ยลองคิดดูหลายๆเที่ยวเนาะว่ามันจะทันไหม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะเป็นความปรารถนาดีจากพ่อประยงนะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลระดับประเทศของเราคนหนึ่งทีเดียวนะฮะแต่ท่านไม่ค่อยได้แสดงตัวหลายคนอาจจะไม่รู้จักท่านนะครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อครับขอบ
ขอบคุณครับ